ช่วงรอมฎอนการีม สนับสนุนโดยสถาบันฮาลาล มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงรอมฎอนการีมนะครับกับรายการรอมฎอนไทม์กันอีกครั้งหนึ่งครับในช่วงนี้เราจะพูดคุยกันหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นมิติทางเรื่องศาสนานะครับมิติทางเรื่องสังคมท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงเรื่องฮาลาลแน่นอนละครับเป็นความจำเป็นที่พี่น้องมุสลิมทุกคนนะฮะจะต้องปฏิบัติให้อยู่ในกรอบของในเรื่องฮาลาลนั่นเองแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าทุกวันนี้นะครับการเรียนรู้ในเรื่องฮาลาลนั้นกลับเป็นที่ยอมรับของสังคมมากมายเลยทีเดียววันนี้นะครับเราจะมาติดตามและพูดคุยนะครับกันถึงประเด็นสำคัญเกี่ยวกับหลักสูตรการบริหารจัดการนะครับเรื่องฮาลาลวันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับจากท่านผู้อำนวยการสถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่จะร่วมพูดคุยกับเรานะครับท่านดอกเตอร์อัสมันตาอาลีครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับอาจารย์ถ้าอย่างที่ผมเปิดประเด็นไปเมื่อสักครู่นะครับว่าฮาลาลตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าได้รับ
ครับ
การยอมรับไปทั่วแล้วนะครับแล้วก็ทางสถาบันเองเนี่ยได้มีการเปิดนะฮะในเรื่องหลักสูตรนะฮะการบริหารกิจการฮาลาลเนี่ยอยากให้อาจารย์ได้พูดถึงประเด็นตรงนี้สักหน่อยก่อนนะครับ
ครับ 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 บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม
ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับ สำหรับหลักสูตรการจัดการระบบกิจการฮาลาล
ครับ อืม
ที่ทางสถาบันฮาลาล มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ
ครับ
ได้มีการเปิดหลักสูตรมาเนี่ยนะครับ ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ
อืม
แต่ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของการตอบรับเนี่ย
ครับ
ผมก็อยากจะพูดถึง
อืม
ที่มาที่ไปนะครับ
ครับผม
ว่าทำไมเราจึงเปิดหลักสูตรนี้นะครับ
ต้องเปิดฮะครับ
เอ่อ เราเราก่อนหน้านี้นะครับ เราได้ทำวิจัยก่อนอาจารย์นะครับเราทำวิจัยก่อนว่า
อืมครับผม
เอ่อการที่จะเปิดหลักสูตร
ครับ
ด้านฮาลาลเนี่ย รูปแบบของการเปิดเนี่ยน่าจะเป็นรูปแบบไหนดีนะครับ
เป็นแบบไหนครับอืม
ดังนั้นเราก็ทำวิจัยนะสำรวจนะความต้องการของหลักสูตรด้านฮาลาลนะครับ
ครับ ครับ ครับ
สิ่งที่ค้นพบเนี่ยนะ
เป็นยังไงฮะอาจารย์
ก็คือเอ่อ ผู้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ย
ครับ
เห็นตรงกันว่าน่าจะเป็นการเปิดหลักสูตรในลักษณะระยะสั้นนะครับ
อืมครับ
คือไม่ใช่เปิดในในลักษณะของระดับปริญญาตรีนะก็คืออาจจะเปิดในลักษณะของประกาศนียบัตร
อ่าฮะฮะ ครับผม
นะหรือว่าอนุปริญญาอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ฮะฮะ
อันนี้ก็เป็นข้อค้นพบนะจากจาก
อืม
ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้าน
ครับ
สถานประกอบการนะครับ
อืม ครับผม
ซึ่งเขาก็อยากได้ คนที่
มีความรู้อืม
มีความเชี่ยวชาญทางนั้นนี้จริงๆแต่อีกทางนึงก็คือ
ครับ
น่าจะเป็นเป็นใบเบิกทางให้เขา
ครับ
หมายความว่าเขาจะมีความรู้ติดตัวมาอยู่แล้วในเรื่องของ
อือฮึ
ปริญญาตรีนะครับแล้วก็ค่อยมาต่อยอดในเรื่องของ
ครับ ในทุกสาขาใช่ไหมครับอาจารย์อ๋อ
ในทุกสาขาเลย
ครับครับฮะ
นะครับแต่ที่เราตั้งเป้าไว้นี่ก็คือเราจะ มุ่งเน้นไปที่ผู้ที่จบทางด้านวิทยาศาสตร์การอาหารก่อน
อ๋อ ครับ
อ่าอันนี้คือที่เราตั้งใจไว้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเอ่อเราเราจะเน้นในเรื่องของผู้ที่จบทางด้านศาสนา
ครับ อืม
คือสองส่วนเนี่ยมันสามารถจะเติมเต็มกันได้
ครับ ใช่ฮะ
ครับ
ครับ
เพราะหลักสูตรเราเนี่ยเราเราเราจะมีความรู้ในเรื่องของด้านศาสนานะครับในเรื่องของหลักฮาลาลฮารอมในเรื่องของกฎหมายทางด้านฮาลาลในเรื่องข้อบังคับหรือว่าระเบียบต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ เป็นยังไง
ซึ่งสามารถจะไปเติมเต็มคนที่จบทางด้านฟุตไซทางด้านวิทยาศาสตร์การอาหาร
อืม อ๋อ ครับ ครับผม
นะครับตรงกันข้ามกันเนี่ย
ครับ
คนที่จบศาสนาเนี่ยนะครับก็มาเติมเต็มเติมเต็มในเรื่องของวิทยาศาสตร์การอาหาร
อืม
ซึ่งอันนี้เราก็จะมีความรู้ในเรื่อง
มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ด้วยครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจสอบ
อืมครับ
การผลิต
ครับ
หรือว่าการ วิเคราะห์ทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับ อือฮึครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นหลักคิดตั้งแต่ต้นนะครับว่าเราเราจะขอ
ครับ
นะนำเสนอแล้วก็ผลิตบุคคลด้านนี้นะครับ
ครับ ครับ
เราจะเปิดลักษณะอย่างนี้เนี่ยเรามีความพร้อมแค่ไหน
ความพร้อมอืม
พอมาดูในในในมหาวิทยาลัยนะ
ครับ
สงขลานครินทร์นะครับก็จะมีความพร้อมด้านต่างๆนะครับเช่นในเรื่องของหลักการศาสนาเนี่ย
เป็นไงฮะ มีอยู่แล้ว
เรามีสถาบันฮาลาเรามีคณะวิทยาการอิสลาม
อืม ครับ
นะครับเรามีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะอุตสาหกรรมเกษตร
ครับ ครับ
คณะวิทยาการจัดการคณะ
อืม
มนุษยศาสตร์ซึ่งจะมีองค์ความรู้ที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเลยนะเราก็มารวมกันมาหล่อหลอมกัน
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของภาคปฏิบัติ
ฮะ ครับ
อันนี้อัลฮัมดุลิลละห์เลยครับเราได้ที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดสมุทรปราการนะครับโดยท่านอาจารย์
อืม ซึ่งมีความเชี่ยวชาญโดยตรงอยู่แล้วครับใช่
ไพศาลพรหมยงเนี่ยนะครับมีความมีความเชี่ยวชาญและก็มีบุคลากรที่มีประสบการณ์มีความรู้ทางด้านนี้โดยตรงเลยนะครับเราเรียนภาคทฤษฎีแล้วต้องไปปฏิบัติได้ได้จริงด้วยเพราะฉะนั้น
ครับ อืม ครับ ปฏิบัติ
ที่สมุทรปราการเนี่ยมี แนวคิดว่าจะต้องไปจัดตั้งศูนย์
ครับ อือฮึ
ภาคศูนย์การเรียนภาคปฏิบัติที่นั่นแล้วก็ได้เปิดตัวแล้วนะครับวันที่สิบสี่ธันวาคมปีหกสี่นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของคอนเซปต์ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า
ครับ เปิดแล้วครับ อืม
ความต้องการของบุคลากรด้านฮาลาลเนี่ยในปัจจุบันเราทราบข้อมูลมาว่าโรงงานว่าสถานประกอบการเนี่ย
ครับ ครับ
เกิน แปดพัน แห่งนะที่ได้รับการรับรองฮาลาล
อืม
แปดพัน กว่าเกือบเก้าพัน
ครับ
กว่าเนี่ย
ครับ
แต่ถ้าสำรวจดูแล้วเนี่ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ใช่ของมุสลิม
ฮะ
เจ้าของไม่ใช่มุสลิมแล้วก็พนักงานก็ไม่มีมุสลิม
ครับ ไม่มีมุสลิม
ทีนี้บุคลากรเหล่านี้แหละที่เราผลิตออกมาเนี่ยจะไปเติมเต็ม
ครับ อืมไปเติมเต็มตรงนี้อืม
เติมเต็มตรงนั้น ถึงแม้ว่าจะมีในเรื่องของ auditor
ครับ
หรือ supervisor ที่ที่มาจากคณะกรรมการอิสลามอยู่แล้วแต่
มีอยู่แล้ว อ่า แต่ตัวนี้จะไปช่วยเออ
จะไปช่วยจะไปช่วยสร้างความเชื่อมั่นว่า
ใช่ครับ ถูกต้องฮะ
ในเรื่องของการผลิตสินค้าฮาลาลเนี่ยเราจะมีผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เนี่ยคอยกำกับดูแลอยู่
ครับ และเขาจะใกล้ชิดด้วยอืม
เข้าใกล้ชิดด้วยเขาไม่ได้ไปอยู่ไม่ได้ไป
ไม่ไปเป็นครั้งครั้งแต่เขาเป็นประจำอยู่ที่นั่นอืม
ไป ครั้งครั้ง ประจำเพราะ ประเทศเพื่อนบ้านเราเขามีมานานแล้ว
อ๋อครับผม
เขามีมานานแล้วนะครับที่ต้องประจำ
ครับ
ตรงที่รายการผลิตนะดูแลตรวจสอบนะครับในเรื่องของการผลิตที่ถูกต้องตามมาตรฐานฮาลาลเนี่ย
อืม ครับ ครับ
นะแต่บ้านเรายังไม่มีครับอาจารย์เรายังไม่มี
อืม อืมครับ ครับ
นะถ้ามีก็ยังน้อยมากเช่นในเรื่องของ
ฮะ
supervisor โรงเชือดอันนี้อันนี้มีอันนี้คือเขาประจำเลยนะแต่ในเรื่องของสถานประกอบการ
ครับ ครับ
แปดพัน กว่าเนี่ยอื่นๆอีกเนี่ย
อื่นๆอีกใช่ครับ
ทั้งอาหารและไม่ใช่อาหาร
ใช่ครับ
นะ
อาจารย์ฮะ เท่าที่อาจารย์ได้พูดมาเนี่ย เท่าที่ผมฟังดูเหมือนกับว่าการเรียนรู้เนี่ย ต้องเรียนตั้งแต่ต้นน้ำเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ เรียนตั้งแต่ต้นน้ำที่มาเป็นอย่างไร
ครับ
หลักการศาสนาว่าอย่างไร
ครับ
หลักปฏิบัติก็ปฏิบัติจริง
ครับ
จากที่ผ่านมาช่วงโควิดที่ผ่านโอเค เราอาจจะสะดุดหยุดกันบ้าง แต่ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ครับอาจารย์ฮะ หลักสูตรที่อาจารย์ได้พูดถึงเนี่ย เราเปิดมาเป็นจำนวนกี่รุ่นแล้วครับอาจารย์ครับ
ถึงวันนี้นะครับเราเปิดมาสามรุ่นนะครับสามรุ่นนะครับอัลฮัมดุลิลละห์คือต้องยอมรับว่าช่วงโควิดเนี่ยเราเราเราเจอปัญหาอุปสรรคสาหัสสากรรจ์มากๆเลยนะครับรุ่นแรกเนี่ยเราเราเราประมาณว่าเราเรียนสามสี่เดือนนะแต่ทอดไป
อือฮึ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ ครับ ฮะ ครับ
ยาวไปถึงแปดเดือน
แปดเดือนแล้ว
แปดเดือนเพราะว่าช่วงที่ที่เราจะไปภาคปฏิบัติเนี่ยเราต้องชะลอก่อนเพราะว่าโรงงานไม่ให้เข้า
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหยุดชะงักแต่แล้วก็ตามเนี่ยผู้เรียนทั้งสามสิบคนเนี่ยเขาก็ยังอยู่กับเรา
ครับ อืม
นะอยู่จนกระทั่งจบนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรุ่นแรกเนี่ยเราเราก็เก็บค่าค่าค่าลงทะเบียนเนี่ยนะสามหมื่นห้าพันบาท
ครับ อืม โอ้แต่ก็ยัง
ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะสูงนะแต่ก็
แต่ว่าคนก็พร้อมที่จะ <laughs> นะ
พร้อมที่จะเรียนพร้อมที่จะเรียนนะครับ
เออ
แล้วก็ที่จบมารุ่นแรกเนี่ยก็ก็มีได้ได้รับ
ได้งานอัลฮัมดุลิลลาห์
งานได้งานทำนะครับพอรุ่นแรกเนี่ยเราสำเร็จประสบความสำเร็จนะครับเมื่อวันที่สิบสี่ที่เราเปิดที่สมุทรปราการเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็สามารถที่จะลงภาคปฏิบัติได้นะครับ
อ๋อครับ
ซึ่งก็มีข้อจำกัดอยู่บ้างแต่ก็ยังยังสามารถจะเดินหน้าต่อได้นะครับจนกระทั่งว่าจบรุ่นที่หนึ่งนะแล้วก็ไป
ครับ ฮะ ครับ อืม
ปัจฉิมก็คือมอบประกาศนียบัตรเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ปีหกห้า
ครับ อืมครับ
ครับอันนี้ก็คือจบรุ่นแรกเลยครับอาจารย์
รุ่นแรกรุ่นแรกเปิดมา สามหมื่นห้าพัน เนี่ย พร้อมที่จะจ่าย ณ ปัจจุบันนี้เป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ณปัจจุบันนี้ครับเราพอมารุ่นที่สองเนี่ย
ครับ
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับเราได้รับการตอบรับจากหน่วยงานภาครัฐ
อัลฮัมดุลิลลาห์
นะเพราะว่าเราได้นำเสนอไปที่กระทรวงอว
อืม
นะกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยนะครับซึ่งก็มีหลายหลักสูตรที่ที่เสนอเข้าไปแต่เราก็ได้รับการพิจารณาอนุมัติครับงบประมาณนะครับ
ครับ ครับ อืม เหรอฮะ อืมครับผม ครับ
มาส่วนหนึ่งนะแต่ก็ยังไม่เพียงพอเท่าไหร่เพราะว่าเป็นส่วนที่
ฮะ ไม่เพียงพอ ครับ
คิดว่าทางรัฐบาลก็มองถึง ความเหมาะสมในช่วงของโควิด
ครับ ครับผม
เราก็เลยเก็บเพิ่ม เจ็ดพันห้าร้อย บาท
โอ้โฮ ลดมาเยอะมากเลยนะครับอาจารย์
ลดมาเยอะ เยอะมากครับเยอะมาก
เยอะนะ เยอะเออ
เจ็ดพันห้าร้อยบาทเนี่ยก็ก็มีผู้เรียนมาสมัครเรียนสามสิบสองคน
ครับ โอ้ ครับ
ซึ่งรุ่นที่สองเนี่ยก็ก็เป็นที่น่ายินดีว่าจะมีความหลากหลายของผู้เรียนมากขึ้น
ครับ ครับผม
นะครับมีผู้แทนตัวแทนจากมหาลัยมาเรียนด้วยนะครับสามแห่งนะทั้งมราชภัฏยะลาม
อืมครับ ครับ
สวนสุนันทา
อืม
ครับแล้วก็มอปัตตานีด้วยนะครับ
ครับผม
เพื่อจะไปต่อยอดในเรื่องของการทำหลักสูตรต่อไปในในอนาคต
อืม ครับผมฮะ ครับ
นี่คือรุ่นที่สองที่เราที่เราได้รับงบประมาณจากกระทรวงอวนะครับ
ฮะ ครับ อืม
แล้วก็ทำให้เรานะพัฒนาหลักสูตรนะขึ้นไปอีกนะในเรื่องของการเพิ่มองค์ความรู้ทางด้านการตลาดฮาลาล
ครับ โอ้
รุ่นที่สองเนี่ยเราเพิ่มเข้าไปในเรื่องของการตลาดฮาลาลและก็ในเรื่องของธุรกิจฮาลาลระหว่างประเทศ
ครับ ครับผม
เราเราไม่ได้มองว่าผู้ที่จบหลักสูตรเราเนี่ยจะไปเป็น inspector ในโรงงานแล้ว
ฮะๆๆกว้างแล้วฮะ
เราจะเปิดกว้างแล้ว จะไปที่ไหน
ใครสามารถไปช่องทางไหนได้ก็
ใครใครชอบมาใครใครอยากได้ก็ไปไปได้เลยไปช่องทางได้เลยตามความสามารถความถนัดของแต่ละคนครับ
อ่าไปช่องทางนั้นตามความสามารถครับผม ครับผมครับ ท่านผู้ชมครับ ผมคุยกับท่านอาจารย์อัสมันตาอาลีมานะครับ แต่เรื่องราวนะของเอ่อเรื่องฮาลาลยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ แต่ว่าเวลานะสำหรับวันนี้ในช่วงของรอมฎอนการีมเราหมดลงแล้ว เดี๋ยวครั้งต่อไปนะท่านผู้ชมครับ เราจะมาดูกันสิครับว่าการตอบสนองนะกับสังคมและผู้ที่จะร่วมสนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะมีทิศทางอย่างไรกันบ้าง วันนี้ผมสมานงามขนงนะครับ และท่านดอกเตอร์อัสมันตาอาลีนะครับ คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สลามอะลัยกุม